วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิงรถคันเขาใหม่นะคะสำหรับสายแบกสายบรรทุกนะคะ สวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
อ่ะ สำบายดีครับพี่น้องครับเอา จอดพื้นเมื่อเที่ยงมันไหนพื้นสีเอียงอย่างไรสร้างหัวมันเถอะเอา คอยก็อยากขาย
ค่ะ
รถก็เพิ่งมามื้อนี้พี่น้องครับ เพิ่งสิลงจอดเมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมามันก็สิล่างแล้วล่างเอาเพราะลวกๆนี่แหละน้ำบ่แห้งบ้านโกตุกนะครับยังสี่ละคนนอนหน้า
ค่ะ
เอา
อ่ะ
นะครับเอาบ่บอกหลายยายห้างพี่น้องนะครับพ่อกับพี่กับน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่6นะครับเด้อนะครับตรงกับวันที่6ธันวาคม 2567 แดดส่องออกฮอนหัวลันกับเวลานะครับบ่าย3 โมงเกือบบ่าย4 โมงครับพี่น้องเอา นะครับเอามาเบิ้งนะครับมื้อนี้ นะครับเอาไอ้รูปหล่อนะครับเป็น NPR นะครับรถคันนี้นะครับแรกเริ่มเดิมที่จดทะเบียนครั้งแรก 2547 นะครับเป็นตัวห่างแท้ห้างแท้1,000,000%นะครับเป็นตัวตาเต็มนะครับเป็นตัวยูโรแล้วนะครับเป็นตัวยูโร two นะครับรถคันนี้ยูโร two นะครับเด้อนะครับ เป็นหัวยูโรแล้วนะครับ สีเดิมเกิดเป็นรถเกิดได้ไงมาบ่เคยเห็นสีจักเทียนะครับสีเดิมตลอดคันนะครับรถคันนี้สีเดิมตลอดคันนะครับพี่น้อง นะครับเอาบอกพี่บอกน้องก่อนนะครับโกตุกเปิดราคาอยู่
เอาเท่าใด
365,000 บาท 365,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องเอา
ค่ะ
นะครับสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้แต่ว่าบ่ให้ต่อหลาย เอามาเบิ่งน้ำกันนะครับ อ่ะ นะครับสีสันวันนะนะครับก็ยังสวยอยู่นะครับบ่เคยเห็นสียักเทียเกิดได้ไงมากนะครับสีเดิมนะครับโกตุกเพิ่งสีล่างแล้วเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับเป็นยางเรเดียนทั้ง6เส้นเป็นยางเรเดียนแบบที่ไม่มียางในนะครับเป็นแบบที่บ่มียางในครับพี่น้องนะครับดอกหนาๆเต็มๆนะครับเป็นดอกเป็น
ค่ะ F หน้า
F หน้านะครับ F หน้าหลังนะครับขนาดก็เป็น F นะครับ
อันนี้ F หน้านะคะ
FBR นะครับย่อมาจาก FBR คำว่า FF เนี่ยย่อมาจาก FBR คือตัวล็อกกี้นอกครับพี่น้องนะครับมาจากล็อกกี้นอกล็อกกี้ไทยสีมีน็อต8ตัวล็อกกี้นอกสีมีน็อต6ตัวนะครับสีใส่กันกับรถบ้านเท่าได้นะครับเอา
ภายในเด้อ
มาเบิ่งน้ำกัน นะครับพี่น้องเอา
ภายในเพิ่น
นะครับนี่เกียงภายในนะครับยังดูหล่อยังดูหล่อนะครับพี่น้องในเบื้องน้ำกันนะครับสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ยังเดิมโรงงานนะครับ เบาะนะครับเบาะนะครับผ่าหนังเดิมโรงงานแต่ว่ามีขาดหนีเด้อนะครับโกตุกบ่เฮ็ดดอกนะครับโกตุกว่า
ขาด
มักแล้วนะครับ ผ่าปูหนังมันยังเดิมโรงงานนะครับพี่น้องอาจสิมีการปะแต่ว่าขันเฮ็ดไม่เสียดายหนังมันนะครับเสียดายหนังมัน นะครับมันยังงามอยู่นะครับใส่อีก10 ปีก็ว่าได้ถิ่มกันพูดใส่เป็นนะครับพี่น้องนะครับเกียงภายในอยู่ครบนะครับเป็นเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงยังอยู่เหมือนเดิมรถคันนี้มีแอร์นะครับแต่ต้องเช็คระบบนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับเป็นเทอร์โบนะครับเอา เดี๋ยวจังเบิงเดี๋ยวเครื่องมันเดี๋ยวจังบรรยายไปอีกเทียหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับผ่าสักหลากผ่าหนังยางตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่ครบนะครับสวยๆแผงข้างหน้าข้างในก็ได้คอนโซลยังอยู่ครบทุกส่วนทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นทุกชิ้นทุกชิ้นนะครับแผงนะครับแผงข้างในประตูสวยมากนะครับสีสัมจุมกุมยังบ่จืดบาลาบ่บางนะครับ ปิดปั๊บนะครับ ปึ๊บนะครับแกบจะมาปานสาวซ้ำหน่อยยืนตรงสวัสดีจ้านะครับสติกเกอร์มูเจ้าหูจักบ่สติกเกอร์นี่อันนี้คือหยังนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ผู้ละคนก็ติดไปซื้อโคตุกสิบอกให้ฟังนี่คือเจ้าหนูอิซามุ เกิดท่านบ่
<laughs> บ่แล้วข่อยทันได้เกิด
หมูเจ้าเกิดบ่ท่านดอกนะครับเป็น การ์ตูน ช่องเจ็ดสมัยตะเกาตอนสมัยโกตุกเป็นเด็กหน่อยนี่คือเจ้าหนูเป็นมือปืน การ์ตูนเรื่องเจ้าหนูอิซามุอิซามุนี่คืออิซามุนะครับ อิซามุอิซามุนะครับผู้ลางคนก็ติดไปซื้อฮอดบ่ฮู้จัก
รู้จักหมดเนาะเจ้า มันงามเนาะ
บักมันเฮ็ดสติกเกอร์มันยังบ่ฮู้จักเลยลังคนเถอะมันเฮ็ดไปซื้อนี่คืออิซามุนะครับอิซามุจำไว้พี่น้อง
เออ อ่ะ
นะครับรถคันนี้ออกจากนะครับสีเดิมเดิมสีเดิมซ้ำใดหมู่เจ้ามาเบิ่งเลยนะครับตั้งปัก
คอก
อำนาจเจริญนะครับออกมาจากตั้งปักอำนาจเจริญนะครับยังเดิมยังเดิมยังเดิมนะครับยังขนาดกระบะนี่ยังไม่เคยเห็นสีใหม่จากเถื่อเลยนะครับคอกเป็นคอกเหล็กแบบหนาๆคอกเหล็กแบบตลาดไทยนะครับคอกเหล็กนี่แบบ ตลาดไทยเลยนะครับเหล็กฉากใส่น้ำกันเหล็กฉาก1 2 3 4มีเหล็กฉากด้วยกัน8ตัว
ค่ะ
นะครับรถคันนี้ใส่เหล็กฉากน้ำกัน8ตัวเด้อนะครับเบรกนะครับเสริมหม้อลมมาแล้วเรียบร้อยนะครับเบรกเสริมหม้อลมมาแล้วมีซาลาเปามีหม้อลมมาแล้วเรียบร้อยนะครับแหนบนะครับเสริมมาแบบย่างหนาๆนะครับแหนบหลังเสริมมาแบบหนาๆนะครับ
หนา
ล้อหลังนะครับเป็น Bridgestone เป็น Bridgestone นะครับเป็นแบบเรเดียนแบบที่ไม่มียางในนะครับ ข้างหลังนะครับเฟื่องไทยพ่อไทยเป็น F แล้วนะครับย่อมาจาก FBR ย่อมาจากตัวล็อกกี้คือโกตุกบอกให้ฟังเบื้องต้นนะครับความยาวของรถคันนี้
F หน้าหลังแล้ว เท่าไหร่คะ
อยู่ที่4เมตร30เซนนะครับ4เมตร30เซนนะครับ4เมตร30เซนหุ่นดีเด้นะครับนี่เบิ่งนะครับโกตุกสูงประมาณ177นะครับโกตุกสูง177อันนี้เพียง นะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นมันนะครับ พื้นมันสูงประมาณนี้นะครับ เบื้องเอาเองรถ
อืม เบิ่ง
นะครับ
เอาพืชเด้
พื้นนะครับ เป็นพื้นไม้นะครับ เป็นพื้นไม้ประดู่นะครับ เดี๋ยวโกตุกเปิดให้เบิ้ง นะครับ เปิดให้เบิ้งมีบักอันนี้พร้อมเด้อนี่นี่เขาเอิ้นนี่หยังนี่เฮ็ดบักขี้มังย่องนี่นี่นี่บักขี้มังย่องเอา
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ้ง อ่ะเปิดให้พี่น้องเบิ้ง
เปิดลงเบิ่ง
นะครับคอกแบบหนาๆแบบตลาดไทยเลย โอ้ย นี่นะครับ
อืม
ข้างในนะครับข้างในเป็นไม้ประดู่ นะครับข้างในนี่เป็นไม้ประดู่เด้อนะครับแผงข้างด้านในไม่มีแตกมีหักนะครับ เป็นแผงไม้ประดู่อันนั้นยางอะไรมีครบมีให้พี่ให้น้องขี่ไรกับยางหัวมัน นะครับ เป็นไม้ประดู่นะฮะไม่มีแตกมีหักนะครับ นะครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับปลายท่อเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสแต่ว่าเขาชีบอย่างแน่แล้วล่ะ
อ๋อ
นะครับคันซี่ไม่ต้องสืบพี่น้อง นะครับเอาลิ้นเลี้ยงกับว่าของเลี้ยงคันซี่เนี่ยไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบลั่งเครื่องมือ
เจสวย โอ้เครื่องมือเพิ่น
นะครับมีกล่องเครื่องมือนะครับสำหรับใส่เสียก <laughs> บ่มีหยังดอกเจ้าของเก่าแล้วเอาหมดออกหมดโถพ่อใหญ่ฮาดิ <laughs> บอกคันรอเขาบอกให้ข่อยถังน้ำมันบ่มีให้กระแทกกระทันครับพี่น้องนะครับถังน้ำมันยังอยู่ครบไม่มีรอยกระแทกกระทันนะครับนี่นะครับ อันนี้ หมอพักน้ำนะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับกองที่อยู่ฝั่งพุ่นนะครับบ่คือ115เด้ นะครับเอาเบิ่งเกียงภายในฟังทางนี้นะครับ เกียงภายในฟังทางนี้นะครับซ้ำจุ่มกุมนะครับแผงขางทางในซ้ำจุ่มกุมนะครับเบิ่งพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยแน่นตึกเป็นพวงมาลัย power แบบแน่นตึกแน่นตึกกุญแจ2ดอกเด้อ นะครับเบาะกับมีขาดจุดนี้นะครับพี่น้องนะครับเกียร์นะครับห้องโดยสารสวยใช้คำว่าสวยมากพี่น้องผสมควรพลาดไม่น่าพลาดรถคันนี้
มาเบิ่งเนาะ
นะครับสวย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 
สวยพร้อมใช้ค่ะ
นะครับ พร้อมใส่พร้อมใส่นะครับอ่ะประตูปุ๊บนะครับแกบจะมาปานสาวซ้ำหน่อยยืนตรงสวัสดีจ้าโชคเดี๋ยวลืมบอกให้พี่น้องฟังนะครับโชคหลังกับโตบักใหญ่คู่บักใหญ่แดงจึงครึ่งนะครับโชคหลังกับแดงจึงครึ่ง
ฮะ อืม เด้ไสล่ะ มีโชว์พร้อม
หน้ากะใหญ่หลังกะใหญ่พี่น้องนะครับโชค
อะ
นะครับตัวโชคเดี๋ยวสิเปิดให้พี่ให้น้องมึง
เดี๋ยว อะ
เครื่องยนต์นะครับพี่น้อง อ่ะอยากนำเสนอเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง 4BG นะครับ เป็นเครื่อง 4BG 130 แรงม้านะครับเป็นเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบแบบธรรมดาไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็นเทอร์โบธรรมดา นะครับเป็นดีเซลเทอร์โบนะครับไม่ใช่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็นระบบเทอร์โบธรรมดานะครับ ข้างในพื้นบ่มีแตกมีหักนะครับบ่มีผุแม้กระทั่งจุดเดียวนะครับเป็นใยกันความร้อนยังอยู่ครบนะครับใยกันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะครับอยู่ครบทุกชิ้นอยู่ครบทุกอย่างนะครับเป็นพวงมาลัย power แอร์มีระบบ air condition ความเคลื่อนมีหมดแต่ว่าต้องไปเช็คระบบกูตุกบ่เฮ็ดให้นะครับกูตุกบ่ได้เฮ็ดให้บ่ได้มีความรู้ด้านนี้เลย นะครับบ่ได้มีความรู้ด้านนี้ดอกโอ้ยเดี๋ยว
อ้าวไปทางนั้นล่ะ
นี่เห็นไหมปะนี่โชคเห็นปะพี่น้องได้เห็นบักใหญ่
ไส
อังถือเลยครับพี่น้องนะครับ ไว้ใจได้นะครับ สายแบกสายหามบ่สมควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดนะครับนี่เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่น้องได้ฟังเสียง นิ่มๆ นะครับ ตั้งรอบไปอ่อนจังหน่อย นี่ดูมุนในรอบกันนี่ ทำนี่พ่อ นะครับเว้าเรื่องเครื่องเนี่ยยัดใจปะ นะครับเป็นเครื่องที่อีซูซุตรีเพชรภูมิใจมากเครื่องรุ่นนี้ นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ตรีเพชรภูมิใจนำเสนอมากนะครับสำหรับ 4DG นะครับ 4DG 1นะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเบิ้งน้ำกัน เครื่องนี่ว่ามันคักหลายอีพอ เหลี่ยมม่อง เป็นไหนให้เจ้า บ่ซื้อยังสิซื้อยังไงพี่น้อง เอา นี่ นี่ เอาน้ำเห็นบ่ นั่น เด้อ เดี๋ยว นะครับ มาเบิ่ง มาลองครับมาสัมผัสลองเบิ่งเดี๋ยวเสียว่าข่อยตัวเล่นตัวลิ้นอยู่ว่า โพดแล้วโพดแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวลงกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาหมอแล้วตัดฟังเจ้า
ค่ะ
นะครับ มันหย่อนแสงนี่เจ๊ดันไปทางนี้มันอยู่ฟังพี่ให้กล้องมาอยู่ฟังพี่มันจังว่าหย่อนแสง
เอา
อ่ะหมดซะก่อน
แสงจั่งใด
นะครับ
เอา
นะครับสำหรับพี่น้องนะครับ
มายืนใส่
กำลังมองหารถบรรทุกนะครับไว้ใส่งานนะครับในไร่ในสวนบ่ว่าสิเป็นขนอ้อยขนมันนะครับ โรงงานอ้อยได้เปิดแล้วนะครับ พี่น้องนะครับโกตุกญาติกันซื้อนะครับคันนี้ญาติเพิ่นซื้อพี่น้อง <laughs> ยันบ่ได้ดากม่อนปติดนวดเรียนข่อยยันบ่ได้ข่อยมักข่อยของเขาเจ้าแพงกว่าตุกกระซื้อครับพี่น้องมักนะครับว่าจะมักนะครับพี่น้องนะครับภาษีนะครับ68น่าสิเป็นเดือนธันวาเหรอใส่กันยาวๆเลยครับพี่น้องนะครับภาษี68นะครับยังพึ่งสิต่อมาแต่ว่ายังบ่ทันได้ติดนะครับอยู่ในกระเป๋าเอกสารของตุกนะครับเดี๋ยวเรามาติดนะครับอันนี้ เดือนมีนาเดือนมีนา68นะครับภาษีเดือนมีนา68เด้อนะครับเดือนมีนา68ภาษีเตรียมเอกสารพร้อมโอน นะครับเป็นรถห่าง 100% ครับบ่ได้เฮ็ดอีหยังอีกบ่ได้แต่งอีหยังเพิ่มเติมน้ำมันไปใส่เลยครับพี่น้องรถคันนี้พร้อมนะครับพร้อมแบกงานหนักพร้อมลุยไปกับพี่น้องพร้อมขนเงินขนทองเข้าบ้านเข้าซองโอ้ยขอนหัวลานแผบๆ
อืม เอาหม่องติดต่อล่ะค่ะ
นะครับสำหรับบ้านอยู่อูเซาโกตุกนะครับ อยู่บ้านเหล่าโพ หมู่ที่ 5 ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง สารคามสารคามนะครับอ่ะนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจอยากมาเบิงมาไปกิ้งกลางหากันกับเบอร์โทรศัพท์ 0854468176 ครับพี่น้อง 0854468176 เด้อนะครับ หรือกด GPS มาที่โกตุกเจริญยนต์นะครับ โกตุกเจริญยนต์นะครับ อีหน่อยๆพามาหอดเฮียนปั๊บบ่มีปัญหานะครับยังมีอีกสองสามขั้นนะครับโกตุกบ่ได้นำเสนอรถพึ่งเขามานะครับ พี่น้องนะครับโกตุกกสินำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับกสิช่วงนี้มีแตรถรอๆได้เขามาพี่น้องนะครับมีแตรถรอๆนะครับเอาสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไปเพียงสำนีสักคนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ